บุรีรัมย์
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
นะครับก็ จะทำพิธีถวาย
เช้านี้ที่ภูหลวง
ภัตตาหารแด่พระคุณเจ้านะครับ
ทำกับข้าวเกือบเสร็จแล้วเหลืออีกสองอย่าง
ที่รับบิณฑบาตเสร็จแล้ว เราก็
เลยมาเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ
ถวายภัตตาหารเสร็จก็ถวายจตุปัจจัยเออเพื่อถวายไทยทาน
ผ้าป่าวัดภูหลวง
นะครับนอกนั้นพระคุณเจ้าก็จะฉันภัตตาหารเช้าเสร็จ
เรามาแต่เช้าแล้วเดี๋ยวกลับไปอาบน้ำก่อนสัก
เมื่อ เมื่อพระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเช้าเสร็จพ่อแม่พี่น้อง
ครึ่งชั่วโมง
บ้านใกล้เรือนเคียงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานทอดพระป่าในวันนี้
มาดูกับข้าววันนี้ยังไม่เสร็จทั้งหมดนะคะบางส่วน
ก็จะได้ร่วมรับประทานอาหารเสร็จ นะครับกำหนดการก็ตามนี้ รับรับประทานอาหารเสร็จแล้ว เราก็จะทำพิธีทอดถวาย พระป่านะครับ เมื่อทอดพระป่าเสร็จแล้ว พระคุณเจ้า จะอาจารย์นะครับ สัมโมทนียกถา จากเล็กน้อยให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่าน
ยังไม่เสร็จนะคะยังเหลือทอด ทอดปลา แกงผักหวาน ลวกผัก ตอนนี้คือยังไม่ถึงสองโมง
มันไปนำหมู่มันมาบ่แมงวัน
<laughs> แม่นได้
แต่ก่อนมีตัวเดียวครับ เพิ่นเลยไปนำหมู่เพิ่นมาแล้ว แย่งเอานะ
<laughs>
เริ่ม ยานอากาศมันมาแล้ว ฝูงบินต่ำลพบุรี
ถวาย สังฆทานร่วมใจนะครับ
กับข้าวมีอะไรคะ
เราเป็นฝ่ายอยู่โรงครัวนะคะ
นั้นเมื่อพระคุณเจ้าฉันเช้าเสร็จ
ถ้าแกงเขียวหวาน
อันนี้อยู่ข้างบนยกขึ้นมาแล้ว
เราท่านทั้งหลายแขกผู้มีเกียรตินะครับ
อันนี้เป็นข้าว
ที่มาจากใกล้ไกลก็จะร่วมรับประทานอาหารเสร็จก่อน
เป็นข้าวข้าวเจ้านะคะ อันนี้นะ
เสร็จจากรับประทานอาหารเสร็จแล้ว นะครับเราท่านทั้งหลายก็จะร่วมถวายร่วมทอดพระป่า
อันนี้ข้าวเหนียว
นะครับในวันนี้ เสร็จแล้วพระคุณเจ้าให้พร ก็บ้านใครบ้านมันนะครับ
สาธุ
บ้านใครมัน
ตัวว่าจังชั้นอย่างเนี้ย
<laughs> แนวนั้นเหรอวะ
อืม
เจอกันใหม่เมื่อ
อันนี้คือกำหนดการนะครับเนาะคงจะเข้าใจตามนี้
โอกาสหน้าบ่เจอกันใหม่
โอกาสบุญ
เออ
ส่วนผ้าไตร
<laughs> แล้วมื้อนี้ก็แยกย้ายสะก้อน
ส่วนผ้าไตรนะครับ ของท่านที่เอามา ส่วนผ้าไตรของท่านที่เอามานะครับเมื่อพระกทายกนำถวายทอด ผ้าป่าท่านก็จะ มามารับแล้วก็
เบิ่งคนเกะ
กล่าวคำถวายไปพร้อมๆกับพระกทายกนะครับเสร็จแล้ว ก็ไปถวายพระคุณเจ้านะครับองค์ใดองค์หนึ่งรูปใดรูปหนึ่งนะครับอันนั้นก็แล้วแต่ศรัทธาของ ท่านที่นำผ้าไตรมานะครับ ส่วนจะครบ ทั้ง ทั้งหมดทุกรูปหรือไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะครับ ถวายเท่าที่
จะมาสุดตรง
ถวายเท่าที่นำมานะครับอันนี้ ส่วนผ้าไตรนะครับเราก็จะ
ขนมของหวานแล้วก็ผลไม้นะคะจะอยู่สุดท้ายด้านนี้
ให้กับ ทางเจ้าภาพนะครับ ไปถวายแด่พระคุณเจ้านะครับรูปใดรูปหนึ่ง นะครับส่วนจะครบหรือไม่ครบไม่เป็นไรนะครับ
บรรยากาศ วัดภูหลวงณเวลานี้
อันนี้คือ ประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อพี่น้องได้ทราบนะครับ อ้าวตอนนี้พร้อมหรือยังเนาะกรรมการ ที่ที่ทายกพร้อมยัง ถามพระอาจารย์ดูเด้อเพราะว่ากำหนด กำหนดการทางนี้ผมก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ แต่ถ้าจะอยู่ทางบุรีรัมย์ไม่แน่อาจจะปีละครั้งตั้งแต่ตีแปดๆนอนหรือตีห้า นะครับ
ลงมาเบิ่งอยู่โรงครัวค่ะ แกงอันนี้แกงผักหวาน แกงผักหวานแบบ
หอมต้นหอมเฮาก็ได้
แบบโดดๆได้ค่ะนี่นะไม่
นี่นี่อยู่ทางนี้ยังหลายนี่
มิเซอร์อาหาร
นี่ จอมแล้วเรียบร้อย
ความวุ่นวายอยู่โรงครัว
เด้ เด้หัวหอม กี่เด้อเอามา
ช่วยกันกำลังได้เวลาแล้ว
ยังไม่เสร็จนะคะ แขกมาเยอะ ทอดไข่ตื่ม <laughs> กับข้าวก็หลายอยู่ได แต่ยังไม่มีเมนูทอด
นี่นะหางพักนี่เบิ่งเขาดิ อันนี้คือหางผัก
นี่ค่ะบรรยากาศตอนนี้นะคะ สาธุ สาธุ สาธุบุญ สวัสดีค่ะ
การ การ
แกงใส่ผักหวานนี่แซ่บ
<laughs>